พี่น้อง ฝีมือยายคูณกับสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ข้าวนอนตาย มื้อนี้มีแขกรับเชิญมากินนำพี่น้อง บ่ แขกบ่ได้รับเชิญแล้วก็บ่ได้รับชวนพี่น้อง บ่ได้รับหยังจักอย่าง
สวัสดีพี่น้อง แขกไม่ได้รับเชิญนะท่านผู้ชม
แขกโผล่หัวซื่อ
บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ถามข่าว
ย้อนหยังคือบ่มา
มาก็คือแนวแล้วพี่น้อง มาแล้วก็ไห้ เฮาบ่อยากมา เฮาบ่อยากมาเห็น
มันยังมีแผลในหัวใจ
แม่น สงสารกับปานนี้ เจ็บกับปานนี้พี่น้องเอ้ย บ่อยากมาเห็น
ไปเมือ น่ะ แล้วเอากึกมาเลย ตายหนาวตายนอนคน
สองสาม
กินกินเลยจ้า เอาข้าวเจ้าน่ะ กินแล้วนะ กินแล้วกัน ตอนนี้มีไปกินนะ ไปกินทำไม
เอาคือมีซี้นวะ
แต่เงินต้องปะคูน มันละปาดซี้นแล้วใส่บ่
ยายคูณเอ้ย จะปาดซี้นเจ้าใส่บ่ คืออยู่เด้อเฮ้ย ซี้นเป็นมันๆ เฮ้ย ซี้นขาละบ่ สงสัยปาดซี้นขาเราใส่แน่นี่
แม่เอ้ย ไปเห็นงัวของของจอง กินถาเลยจ้า อร่อยข้าวเจ้า เป็นในท้องบ่วงมันเย็น
เป็นมัด เป็นมัดอยู่ สงสัยซี้นขาเราแน่เลย เต็งบอกกินได้ข้าว เองกินแล้วเองก็มา มาเพิ่นมาเพาะผ้าขาวพี่น้องเอ้ย ลงมาเปิดคลิปไว้บ่วะ หรือว่าฉันเว้าผู้เดียว ตักข้าวไปให้เขาก่อน บ่ทันกินพอค่ำดอกพี่น้อง เฮาก็กินข้าวจ้าวเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หุงข้าวกินกับทอดไข่ ตกลงมันเปิดคลิปไว้บ่เนี่ย โอ๊ย เปิดจักเปิดบ่เปิดก็มาให้กูเว้าผู้เดียวเนาะ อีอันนี้ ยายเงิงเฮ็ดหยังเนาะ บ่ยายคุณ ยายเงิงเฮ็ดหยัง เจ้าน่ะกินบ่ได้บ่ยาย เจ้าน่ะกินบ่ได้บ่ โอ้ กระเพาะทำสิขึ้น ทำเรื่องกินแอนตาซินอยู่ตะกี้
บ่นั่งจ่อย ยืนลงโซ่เล่งเซ่ง งัวกัน ข้างก็มาไข่ ข้างก็มาทุ่ม เอ้ย ยายเงิงไม้งัว ยี่กี่เตี้ยก็จะเลาะบอก ก็เลยบอกให้งัวบ่เอาเด้อ เอางัวใส่เก่าจ้ะ
มึงก็มาให้บักใจ มันผู้เลี้ยงงัวเป็น
เลี้ยงก็ว่า
เออ อย่าไปว่าให้มึง อย่าไปว่าให้อีกี้
เอ๊ะ น่ะบ่เป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อีหลี เปลี่ยนโลดหา
ตายหัวตกเตะตกขนาด
ตักเป็นแบบว่าพี่น้อง น้องว่างัวตายแล้ววะ ทุกวันว่า
พูดว่าตายแล้วพูด ตายแล้วสิเอ้ยว่าซั่น
ก็แล้วอันนี้แขนขากับบ่ติ
เออง่วยได้นั่งนั่ง
ทั้งหมดลูก
มึงเป็นยังนั่ง
น้ำตาไหล
น้ำตาบัดพ่อบ่ต้องกล้วยอันนั้นมันอะไรอยู่
มันเย็น
ลมมันอาจจะมันสิไปตามรถนะ
โอ้สมหัวรถใหญ่เพิ่นนะ
อืมมันได้ยัง
ไก่ไปแต่บ่ไก่
อัดกวนเนาะทางนั้นเนาะ
ได้อัดแล้วมันหักได้
เฮาแล้วว่านี่อยากเจาะได้นี่ เนาะยายเจ้าว่าอยู่
แม่น
มันเหมาะได้
เนาะ
อืม แล้วก็เอาเตียงยับไปผู้นั้นหนึ่ง
อย่างมัน มาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆ
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อบาท กินเด้อบาท
อืมเขาตั้งให้แล้วเขาข้างน่ะบ่กินข้าวเขาอิ่มแล้ว
<coughs> เอาข้าวเหนียวบ่เอา บ่ข้าวเหนียว
เจ้าเด้อเธอบอก
เฮาก็กินข้าวเจ้าเบิดมื้อมันทั้งเช้าทั้งเพล
ที่ข้าวเจ้าเนี่ยมันจะ
สบายดีพี่น้อง
กับทอดไข่
แกงหน่อไม้นำกันเด้อ
อืมแซ่บนะเฮ้ย
แกงหน่อไม้นะ
เฮาแกงคือบ่แซ่บแต่บ่
แซ่บบ่ แม่นบ่เนาะ
ยายคูณจะมาเยี่ยมเลย
เพราะเอาเลยแซ่บ
ยายคูณจะได้จะได้เธอจะได้กินสีน
สิปวดไปหาอีกบ่
ยายคูณยายคูณสิเอาผัวอะไรได้
เออ
เพราะอลิจะอย่าพอลืมเขาได้เขาจะเอาผัวแล้วกัน้
เฮ
นอนทำอะไร เขามาคอไปลืมเท้าไปโอ้ย เขาก็สิปล่อยแล้วแหละ
น้องเริ่มไปแล้วบ่
อืมน้องลืมหนุ่ม
ผัวทางปากเซ่พุ่น
อลีบ่ตายดีใจดีใจได้ค่ะ
ปตุ้ยติดต่อฮะ
อืม
เออ
สินี่จะเขาจะเอาใส่หมอเขาอยากถาม
ให้กินของง่ายอันนี้บ่เราบ่กิน
ของยายอยู่นะจ๊ะ
อยู่ในตับในพุงนะตับในขลัง
ชิ้นหมู โอ้ชิ้นหมูยังไม่ได้ปีกกับชิ้นหมูซื้อเมื่อวานนี่ เขาเอาชิ้น
เฮาว่าชิ้นเฮาว่าชิ้นค้าจะบ่อนจำปาดค่ะ
เขาเอาชิ้นใส่ให้ตอนนั้น
เราบ่กินเนาะ กินแล้วเขาใส่ไข่แกงขี้เหล็ก ไข่แกงน้อยเหรอ ไม่ค่อยน้อยเนาะ
เห็นหน้าแล้วบ่ผู้บ่าวน่ะ
อืมเห็นในหู
หล่อบ่
จักเขาเบิ่งอยู่แล้วจังเบิ่ง
ตาย เอื้อยข่อยสิรักมีผัว
คนที่รักก็เป็นอันเฒ่าแก่มันปากเซ่
อืม
เจ๊มัน
เจ๋มัน
คนมั่นพี่น้องเอ้ย
มันจะได้ผัวปากเซ่
อืม ก็ไปคุยกับอายพี่น้องกันเนาะ <laughs> เอามัน
อยากเขาเบาเพิ่น ไปไปลงตลดค่าหลังกู
ย่างบ่ได้แล้วบาด ได้ นะครับ
ตายจ้ะ
โอ้ยเนาะมาเนี่ยบ่ เอาเมื่อเมื่อเมื่อ
บ่เอาดอกบ่เอาแต่ปลาเค็มให้กูเลี้ยง กูทิพย์มึงเอาคนปลาเค็มให้กูเลี้ยงบ่
บอกไปกันเลยน้องเอ้ย เขาประมวล
เขาเป็นมีกำลังใจ
อืม ว่ารวมเนี่ยกับเถาป้านี่เอาดอกพี่น้องเลยค่ะว่าไป
ไปเนาะ
อืมเอาไป พวกมันหมด
แต่ว่าเปิดไปถึงใจกัน
ยอมแล้วแต่พอได้พอใหญ่พานยังบ่ยอมเนาะ
อืม
มันบ่แน่นอนได้ของมันน่ะ
ไปเห็นไปถือใจขึ้นมาเนาะ
อืม
ว่าบ่ได้นะ เป็นกันตัวจริงอะ
อืม
ไปสอนเมื่อน่ะ น้องปฐพุทธ ประกอบตัวสำแขน แขนอีกกี่ <laughs> สำแคนใครจะแคนกี่แคนกี่มันน้อยกว่า
ถูกอ่ะ
มันอยู่ในเบสเขา
โอ้ย
แต่พี่จะลงไปทางขางนั่นแล้วไปเห็นปลาขอน้อยที่เบส โอ้ยว่ะคันอยู่ในเบสเขาน่ะตัวสำบี้แข่งกับบ่เอา อืมมาได้สอนกลับมาเติมพันรวยรวยในเบสเลย
อืมอืมอืม
ตัวบางใหญ่นะ
เออตัวบางใหญ่บ่เอาจักมาเบิ่งเสือเสียไปเขาแค่จักเบสตะข้าวได้นะ
โอ้ย
จะว่าจะลงมาเอาอยู่บ่เนาะ
บอไปทั่วเขาใส่เขาลืมเขาหย่าแล้ว
แม่นมันเบิดยามใส่เบ็ดแล้วอ่ะ
เอาพยายาม
เขาใส่แล้วเขาบยาม
ช่วงคือบ่เบิ่งเบ็ด ว่ามันเก่าหรือมันใหม่
มันก็กระเฮิงไปเห็นตลอดอยู่ค่ะ
จะมาตายค่าเน่าแล้วค่ะ
แล้วมีคนมาเสีย มีคนมาเสียเป็นยังไง
อย่างน้องน่ะเขาบ่ได้ลงมาไก่เนาะยาย
นั่นแหละยังว่าเต้กับบ่เอาเต้กับเดี๋ยวของว่าวแล้วเด้ว่าตัวสันที่แขนกับบ่เอาก็ต้องมีสัจจะในการเว้าเลยตัวเขาหูอยู่ว่าน้องตัวนะ
อืม
อืม
เออ
อืมอืมอืม
ตัวเขาหูกันอยู่ อืมเห็นแต่กูบ้าวะ
มันหาย
อืม
ลองใจกูบ่วะ
ลองใจกูบ่กูจะสื่อสัตย์กันแล้วห้าวค้านี่ก็บ่เอาว่าวอีกเมื่อบัดนี้
บางคนผมมันมาสื่อสารมันเอาได้
มาเอาแล้ว
มันสิว่าเอาตามมั้ย
อืมอืมตัวแบบเอากูมาต้ม
อืม
ปลาขอใหญ่บ่
อืมเออ ไม่จำแขนกี่
อืมอ่า
คือว่าแล้วปลาขอมาแสบ
แกงแทนแกงแทน แบบบัวลายเนาะยายสุดเนาะ
อืม
สุดยอด
ไข่มดแดงนะนาง
ตัวขาวอยู่อ่ะ
แต่ไข่มดแดง
เจ้ามันมีไฟมาเอาไว้แล้ว
ไปเบิ่งดิเฮ้ย
เบิ่งกับหม้อเดี๋ยวก็เจ้าบ่มีเลยแหละ ไปเลยละ
อืมดูไปเลย
อืม
กูใส่มีไฟไอ้ไส้เหรอ
อืม
อืม
มีไฟ
ไปเห็นในเบ็ดกับตัวน้อย
กูลืมหน้าลืมหลังเหรอ
อืม
ขี่สอนเขาไปในแจป่าไปเลย ถ้าถือเบ็ดก็เด็กตัวสำบี้แข่งกับบ่เอาอ่ะ
เอายาใส่แล้ว
อวยแง่งก็ขึ้นมาดึดดึดแนมมึงอะว่ารวยรวย
มึงไปสอนกันค่ะ
กับใจกลางคืน
กุ้งมีตาอยู่เฮ้ย
บ่มีเลยเดี๋ยวปลาซิวประมาณ30กว่าตัว
กุ้งบ่มีตา กุ้งบ่มี
บ่มี
แต่ก่อนคือมากุ้งลายใช่ไหม
บ่มีเลย บ่มีอะไรป่าแต่ปลาซิว30-40โต
แต่ก่อนกุ้ง
เขาเบิ่งว่าในคลิปนะ
คือไปสอนคอสอนน้องบักดำน้องมาแถวแรมตายนะ
บ่ต้องหนักคอของบ่ได้สอน
คืนแล้วก็กะกะอย่างไรคุณ
สอนได้เบิดกัน
อีดำนั่นแต่อีดำนั่นไปสอน กับแม่มาเกาะมันอยากแล้วมันไปชวนแม่มาเกาะลงโลด
ได้อยู่บ่
เมื่อนั้นมันก็แบ่งลงไปให้ฉันกินกุ้งสด
อืม
ให้อะไร
แต่อีแคทบ่ทันไปพุ่น
อืม
คนไปซ้ำหนองผีกลายแล้ว เป็นคนยังไปเลยจะ
ไปก็บ่มีงานมีการเนาะ
พกหมดแล้วหมวนในตามหนองผี
มือตายบ่มีงานไปเหรอไปไปนางแคทมันก็ไปเนาะมันก็ให้เขานะ
ได้นะ
เอาเงินซื้อนมให้ลูก
เขาเนี่ยกินปองนมปองบะ
อันสิคายงัวมันก็สิโพด
250วันหนึ่ง
20,000 500แล้วจะเอาผัวเมีย
แม่น อันสิคายงัวซื้อนมมันก็สิโพด
อืม บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
อืม
เออ
บ่เฮ็ดงาน
เป็นงานได้บ่
บ่ กี่ดำมันจะนอนตะหน้าและบ่เคยบ่ได้ไป
เมื่อกี้มันก็ว่าเกี่ยวเขาแล้วอย่าเขานอนบ้านแหละร้านซ้าบอกเขานอนน้ำ
ไปกระถิน
ร้อย มันก็บ่อยากเข้าแล้วสัญญาณก็บ่มี ติดแล้วอยู่หน้ามันม่วน
มันเงียบมันสงบเลย
ว่ายังกลับไปกวดเพื่อนออกไปถ่ายคลิปนะมันสิตาย
ได้อยู่เนาะ
ฝุ่นเขาดัง
ว่ามัน
หายใจจนบ่ออก
มันเป็นแดงถึกสื่ออยู่บ่
เฮ้ยขออนุญาตนะเว้ย มันจกมา เขาบ่ได้อัดปาก
ว้าวนะ
โอ้ว่ะบ่ไหวบ่ไหว
อะไรได้
แต่คันปัดอยู่คู่มือก็นั่ง พอแห้ง หนทางว่ามันมีแต่ขี้ฝุ่นเลยเดียวนี่ ปุ๊บ
เสือเขาเสือขาวๆเนาะแดงเบิดน่ะ ลูกชายเขามานอนมันก็หยังผู้ชายเนาะ
เลยคนอยู่แต่แท้ อืม เป็นคนอยู่แต่แท้เต็ม
อันอาหารแขกเลย
มันประกวดที่หมอมันนอนแล้ว
พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสบายดี
บายดีพี่น้อง